กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับในช่วงบารมีสร้างได้นะครับวันนี้ผมจะมาเพิ่มเติมในเรื่องของการสร้างอริยทรัพย์สร้างบุญสร้างบารมีกันนะครับเรื่องของการปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิกันนี่แหละนะครับฉะนั้น ในเรื่องของการสวดมนต์นะครับผมได้อธิบายไว้พอสมควรในหนังสือธรรมนิมิตนะท่านใดที่ยังไม่ได้รับหนังสือตอนนี้ก็ขอรับได้นะแต่อาจจะมีคิวรอสักนิดหนึ่งเนื่องจากเราแจกแจกหนังสือธรรมะธรรมนี้ไปไปพอสมควรแล้วนะครับวิธีปฏิบัติวิธีอะไรต่างๆคราวนี้ ดูเทปเก่าไปด้วยวันนี้ผมจะเพิ่มเติมแล้วกันนะเพิ่มเติมว่า ในเรื่องของการปฏิบัติมโนมยิทธินะที่พูดค้างไว้เทปที่แล้ว และก็เรื่องของการสวดมนต์ด้วยเพราะมีมีคนถามผมเข้ามาว่า เวลาที่เขาสวดมนต์เขาไม่ชอบนั่งสมาธิเขาชอบสวดมนต์ ผมถามเพราะอะไรนะเนื่องจากครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีก็ได้สอนผมมาว่า สวดมนต์เป็นยาทาวิปัสสนาเป็นยากิน นะกินมันกินเข้าเส้นเลือด ไอยาทามันแค่ทาผิวโอเคไหมฉะนั้น ทำไมเขาถึงไม่ปฏิบัติแบบเข้าเส้นเลือด เขาก็บอกว่าเหตุเป็นเพราะว่าเวลาที่เขาเริ่มสวดมนต์เนี่ย เขาจะมีไอเดียในการคิดนู่นคิดนี่คิดนั่น ผมฟังแล้วผมก็อุ้ยตกใจเลยเฮ้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีสติ นะเพราะอะไร สติของเราเนี่ยมันต้องจับอยู่กับอักขระจับอยู่กับบทสวด ไม่ใช่ปล่อยให้ความคิดมันสอดสายปล่อยความคิดให้ฟุ้งซ่านนะถ้าใครสวดมนต์แล้วบอกเฮ้ยมีไอเดียตอนสวดมนต์ แสดงว่าท่านไม่มีสติเอาใหม่อย่างนี้ใช้ไม่ได้ นะท่านจะสร้างบารมีไม่ได้สร้างอริยทรัพย์แก่ตัวเองไม่ได้ คือเวลาเราปฏิบัติเนี่ยนะครับ ผมเคยอธิบายไปพอสมควรแล้วว่า จิตจดจ่อเราต้องเอาจิตไปจดจ่อกับอะไรบางอย่างจดจ่อและเป็นสมาธินะ ช่วงที่ผมสวดเองก็เป็นนะ ขณะที่ผมเริ่มหัวใจธาตุเบญจขันธ์เนี่ย ผมสวดห้าสิบหกเนี่ยนะ ประมาณสักบทที่สิบเนี่ย ผมยังมีความคิดสอดสายออกไปบ้างปั๊บปั๊บปั๊บแต่สติต้องไว รู้ปุ๊บหยุดหยุดก็กลับมาโฟกัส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  ไม่เอาอย่างอื่น นะอย่าไปเอาอย่างอื่นนะท่านไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งดีนะ ทำไมมันถึงเกิดความคิดตอนนั้นรู้ไหมเพราะ เวลาท่านเริ่มนั่งสวดมนต์ ถ้าสวดด้วยความเคยชินท่านหลับตาได้พอหลับตานะ อักขระที่พูดก็พูดพูดจากความเคยชิน พอพูดจากความเคยชินนั่นคือท่านปิดอายตนะไปบางอย่างแล้วท่านปิดตาไม่รับผัสสะอื่นๆอ่ะนะมันก็เกิดสมาธิพอเกิดสมาธิมันก็คิดออกอ่ะแต่เวลาไปคิดออกตอนสวดมนต์เนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะอย่าไปคิดอย่าไปทำเช่นนั้น เพราะสติมันหลุดไปแล้วนะไม่เกิดไม่เกิดพลังไม่เกิดบารมีไม่เกิดอะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะนะ เพราะจิตมันไม่ได้น้อมได้ถูกต้องนะถ้าถ้าท่านอ่านในหนังสือธรรมะธรรมนิมิตเนี่ยผมอธิบายไว้ไว้เยอะพอสมควรต้องน้อมจิตให้ได้นะฉะนั้นใครที่ ใครที่สวดมนต์ แล้วจิตมันสอดส่าย นะ ให้ใช้สติรู้ให้ทันรู้ให้ไวและหยุดมันซะ หยุดปั๊บเลยหยุดปั๊บแล้วกลับมาที่บทสวดมนต์คาถาหรืออะไรก็แล้วแต่เอาให้นิ่ง ส่วนท่านที่เคยไปถ้ำบัวแดงกับผมนะทุกท่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เทคนิคเพิ่มนะในการฝึก คือ ให้กำหนดขณะที่เราหลับตาและสวดไปเนี่ย นะ การที่ไม่ให้จิตสอดส่ายนะท่านนึกนึกเลยนะ เอาภาพหลวงปู่ขึ้นมาไว้ในสมองเลย จับภาพนี้ไว้อย่างเดียวเลยมันเป็นการฝึกมโนมยิทธิไปในตัวเลยนะจับภาพให้นิ่งเลยปั๊บเลยแล้ว แล้วใครที่ปรากฏภาพหลวงปู่ได้นะเดี๋ยวท่านมาเรียนขั้นที่สอง นะ มัน ท่านลองแล้วกันผมไม่รู้จะอธิบายไงมันเจ๋งมากเออมันเจ๋งมากเลยผม คือคือสิ่งที่ผมทำวันนี้พระอาจารย์ได้เมตตาสอนผมว่า ให้นึก ทุกอารมณ์นะ มันคือการทำสามห้าแปดอย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะ ผมมีพระอาจารย์ประจำวิชาหลายท่านนะพระอาจารย์ประจำวิชาก็ได้สอนเอาไว้ตั้งแต่สามห้าแปดแล้วก็มาสอนวิธีการปลุกตัวให้กับผม ผมก็จะแนะนำอย่างนี้แล้วกัน การกำหนดภาพหลวงปู่ นะ จิตท่านก็จะเป็นสมาธิไง ใครที่ทำได้ดีเป็นอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิเข้าสู่ฌานเลย มันก็จะปรากฏ รูปหลวงปู่ขึ้นขยายได้ อย่างเงี้ยมันจะปุ๊บมันจะขยายใหญ่นั่นคืออันนั้นคือระดับจิตเป็นฌานแล้ว การปลุกตัวก็เช่นกันเนี่ยนั่งหลับตานิดๆกำหนดจิตปั๊บลงไปเลยใครที่ถนัดให้ขนลุกซาบซ่านก็ทำได้ใครถนัดกำหนด รูปหลวงปู่ก็กำหนดรูปหลวงปู่กำหนดตลอดเวลาอย่างเนี้ยอย่างหน่อยเขาฝึกกสิณกสิณสีขาวด้วย
ค่ะ
ก็ดึงดวงกสิณสีขาวขึ้นมาไว้ในในหัวเลย อย่างเนี้ยจิตท่านจะไม่สอดสายเลย แล้วมันจะกลายเป็น เปิดฌานอ่ะฤทธิ์ทางใจมันจะเกิดขึ้นเองว่าท่านแยกแยกโลกสองโลกออกมาได้เลยนะเนี่ยกายในกายมันจะเกิดอธิสมานกายกายทิพย์อีกกายหนึ่งที่ทำงานอยู่อีกเรื่องหนึ่งแล้วกายอีกกายหนึ่งก็ทำงานอยู่อีกเรื่องหนึ่งอันนี้อันนี้ท่านต้องทำให้เป็นฌานให้ได้ก่อนละกัน นะแต่มันเป็นเทคนิค ท่านขณะท่านสวดนะจิตจะได้ไม่สอดสายท่านเอาเอาจิตมาจับภาพหลวงปู่ไว้ในสมอง แล้วสวดไปเรื่อยๆ อย่างผมสวดเนี่ย ท่านใดใช้ประคำก็จับประคำชักประคำไป แต่ของผมผมไม่ได้ผมใช้นิ้วโฟกัสไปเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปเรื่อยๆนะแต่จิตอีกจิตหนึ่งก็จับภาพหลวงปู่เอาไว้นิ่งๆเลยจับไว้นิ่งๆอย่างเงี้ย จิตจะไม่สอดสายเลยจะดีมากด้วยกำลังของสมาธิกำลังฤทธิ์ทางใจเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเร็วมากมันจะเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะ อันเนี้ยมันจะเป็นขั้นเป็นตอนนะฉะนั้นสวดมนต์อย่าไปฟุ้งอย่าไปให้จิตสอดสาย ถ้าให้จิตไปสอดสายปั๊บ มันคือไม่มีสติโอเคไหมมันไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังกระทำนะครับมันไม่โฟกัสกับสิ่งที่เรากระทำ
ทำบุญแบบฉับพลันทันใดนะครับจะมีโอกาสมีโชคมีลาภขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับมาร่วมบุญสร้างหนังสือสวดมนต์ธรรมนิมิตสำหรับแจกฟรีนะครับในหนังสือนี้นะครับก็จะมีวิธีการสวดมนต์มีบทสวดมนต์รวมไปถึงวิธีการฝึกสมาธิให้ได้ฌานบารมีนะครับแล้วก็สร้างสุขให้เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของตัวเอง การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงครับ
นะอ้าว อันนี้พอเข้าใจไหม
ค่ะ
มีคำถามไหมในช่วงนี้จะได้อ่านไปในเทปด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะพูดว่าหลังจากผลของการกระทำนี้จะเกิดอะไร มีไหมไม่มีเลยเหรอ
มีแค่เรื่องใส่บาตรสวดมนต์
เออ
อ่าคุณราชินีประจันบอกว่าใส่บาตรสวดมนต์แผ่เมตตาทุกเช้าค่ะรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนจริงๆอ๋อเราสงบ
โอ้ ดีมากดีมากสาธุ
คือจิตเราสงบมากเบามากนะคะ
อ่าสาธุ
ก็ลองทำกันดูนะอาจารย์
เออ
อันนี้ไม่คือ รู้ได้เฉพาะตนต้องทำนะคะบางทีใครพูดให้ฟังมันก็จะแบบเหมือนแค่พูด
อืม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  อาจจะไม่เข้าใจมันต้องลงมือทำไงเออ
จะไม่เข้าใจลงมือทำแล้วเราจะเข้าใจ
นี่คุณทวีพรบอกสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับเพิ่งเข้ามานะคุณชยธรกิจเจริญบอกคิดถึงอาจารย์กฤษณะมากครับโอ้โหขอบพระคุณมากเลยนะคุณชยธรนี่เราเคยเจอกันหรือเปล่าเนี่ย
แสดงว่าหายไปนานนะ
เออหายไปนานนะ
อาจจะเป็นแฟนฟันแท้
เออแฟนพันธุ์แท้นะ
เป็นเป็นแฟนตัวยง
อ่ะเราเคยเจอกันไหมเนี่ยนะยศธนยศธนหายไปแล้วนะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วออกวันนี้วันนี้มาแล้วเหรอ
มาทักตั้งแต่ต้นต้นรายการแล้วไปแล้ว
เอ้าเลอแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ยวันนี้ผมเห็นแล้วที่ดูดวงยศธนว่าจะได้งานไหมได้งานไหมอ่ะเออ
ได้แล้วนะคะดีใจด้วย
ตอนนี้เขาไปทำงานแล้วนะเออเขาไปทำงานแล้วดีใจด้วย
อาจารย์ปิดรายการหรือยัง
ยังยังนี่ยังอยู่ในเทปเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีทิพย์จุกุยานต่อเออให้มันอยู่ในเนื้อไงเออ
เอาเหรอ อืม
ค ใส่บาตรสวดมนต์นะพี่สรัญจิตาบอกว่าเรื่องสมาธิสีตามีความรู้สึกว่านั่งสมาธิได้ดีหลังจากสวดพระคาถาช่วงเช้า แต่ตอนหัวค่ำสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิต่อกลับนั่งไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นอย่างนี้ คือคือมันเป็นอย่างนี้อย่าไปคาดหวังว่าจะได้อะไร อย่าไปคาดหวังว่าวันนี้จะดี นะอย่าไปคาดหวังวันนี้จะถึงไหนถึงตรงไหนคืออย่างนี้ นิวรณ์ห้าเนี่ยมันยังอยู่ในจิตใจเราอยู่นะจนกว่าเราจะดับมันได้จริงๆนะ ตราบเท่าที่เรายังอยู่ในสมาธิตราบเท่าที่เราสวดมนต์เป็นสมาธิได้ ตราบเท่าที่เราอยู่ในฌานได้เนี่ย เราจะกด กดนิวรณ์กดกิเลส ลงไปได้ นะแต่อย่างเนี้ยถ้าตอนเย็นทำได้ไม่ดีมันเกิดอะไรคือมัน เรียกว่ามันมีทั้งสองแบบมีถีนมิทะด้วยคือเรียกว่าเป็นความขี้เกียจมั่งท้อแท้เอ๊ะทำไมมันไม่ได้แล้วมันอย่างเงี้ยนะเกิดพยาบาทขึ้นในจิตใจด้วยคำว่าพยาบาทไม่ใช่อาฆาตพยาบาทอย่างเดียวมันเกิดแบบว่าความไม่แน่ใจไม่มั่นใจไม่มั่นคงเอ๊ะทำไมมันทำไม่ได้ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะเพราะว่า นิวรณ์เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้แหละ
ค่ะ
นะ จังหวะสมาธิดีนิวรณ์ก็ดับได้ ดับกิเลสได้ จังหวะบางจังหวะร่างกายเหนื่อยล้าหรือตอนเย็นตอนเช้าอากาศสดชื่นมาเลยทำได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นอย่างนี้
นี่หน่อยก็เป็นค่ะพี่ราชิตา
นะเป็นเป็นเรื่องปกตินะ
คือหน่อยก็คือสอบอารมณ์แล้วก็ส่งกันบ้านอาจารย์ทุกวันนะ
เออ
ว่าเอ๊ะวันนี้เรานั่งบางทีเราทำงานเยอะแล้วเราแบบเช็คความเครียดเยอะๆพอเรามานั่งแล้วจิตเราอ่ะมันฟุ้งซ่าน
นะ อืม อืม
ฉะนั้นเราก็จะนั่งไม่ดี
จิตมันฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านก็เป็น
ค่ะ
อุทธัจจะกุกุจจะเนี่ยมันก็จะเป็นความความฟุ้งซ่านจิตสอดสายหรือไอ้ที่บอกเริ่มสวดมนต์แล้วมันคิดนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือจิตสอดสาย
ค่ะ มันเขาเรียกว่าจิตสดใสฉะนั้นเนี่ย
อ่า
มันไม่มีความสงบแน่นอนจนกว่าเราจะใช้ จิตไอ้ฟุ้งซ่านนั้นต้องมีสติเท่านั้นนะดึงกลับมา
ต้องมีสติมีสติอย่างที่ผมบอกว่า คือขณะสวดจิตต้องโฟกัสกับการสวดนะครับแล้วจิตจิตที่มันจะฟุ้งเนี่ยถ้ามันฟุ้งปั๊บนะฟุ้งปุ๊บเฮ้ยเรารู้ทันไหมว่าเราคิดเรื่องอะไรจับมาจับภาพหลวงปู่เอาไว้ในสมองเลยจับเอาไว้
ค่ะ
แล้วถึงท่านยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นหลวงปู่ไม่เป็นไรก็นึกเอาไว้ก่อนนึกนึกภาพสมมตินึกนึกภาพใหญ่ๆเมื่อกี้นึกนึกหน้าหนังสือสวดมนต์ ลอยเอาไว้เฉยๆลอยเอาไว้เฉยๆให้มองเห็น
หมายว่ามีหลายคนนะในการนั่งสมาธิพอนั่งไปแล้วจิตฟุ้งซ่านแล้วเกิดอาการหงุดหงิดเราหยุดไปเลย
อืม เออก็นั่นไง
คือวันนั้นอ่ะไม่นั่งแล้ววันนี้
นั่นคือนิวรณ์ที่มันขัดขวางเราขัดขวางการบรรลุธรรมของเรา
ค่ะ
นะขัดขวางเป็นเครื่องกั้นให้เราทำไม่สำเร็จ
อืม นี่แหละเนาะ
อย่างเงี้ยแต่ให้เราตั้งใจตั้งใจทำไปเรื่อยๆนะ คือสิ่งที่ท่านกำลังฝึกมโนมยิทธิกันเนี่ยนะ มันมีขั้นตอนการฝึกนะพอท่านฝึกไปเรื่อยๆ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อคือทิพจุคุยาน ทิพจักขุญาณเนี่ยมันจะเป็นตัวรู้รู้เหมือนที่ที่ผมบอกผมรู้ขึ้นมารู้รู้รู้คือมันเกิดจากสติสติมันไวไงพอสติมันไวความรู้ตัวทั่วพร้อมมันจะเกิดขึ้นสัมปชัญญะเกิด
ค่ะ
พอสัมปชัญญะเกิดคราวนี้ จิตมันจะนิ่งนิ่งละเอียดพอมันนิ่งละเอียดละเอียดละเอียดเนี่ยมันจะเกิด intuition เกิดปัญญาญาณ ญาณเป็นตัวรู้นะมีตัวรู้เกิดขึ้นนะครับแล้วท่านจะรู้ท่านจะเห็นมันจะเกิดขึ้นมาเพราะ พอจิตมันนิ่งดิ่งลึกปุ๊บเป็นสงบมันก็จะ เข้าไปในสัญญาตัวเองนะสัญญาคือความจำได้หมายรู้ที่เคยปฏิบัติมาแม้กระทั่งทุกท่านแค่ได้ฟังผมพูดเนี่ยนะได้ยินเสียง ได้ฟังได้สวดมนต์ ได้สวดมนต์คาถาพอท่านสวดมนต์คาถาเนี่ยหูตัวเองได้ยินเสียงมันก็สั่นสะเทือนเข้าไปอยู่ในสัญญาขันธ์ของตัวเองวิญญาณขันธ์ของตัวเองไปไปกระทบกระเทือนอยู่ภายในพอจิตมันนิ่งปั๊บพอมันนิ่งปุ๊บสิ่งที่ท่านกำลังป้อนมันเข้าไปนี่แหละมันจะเป็นตัวไปดึง ปัญญาญาณของเดิมที่เคยทำมันจะฟื้นคืนนะการฝึกอย่างนี้กันไปเรื่อยๆเนี่ยครับเดี๋ยวสิ่งแรกที่มันจะเกิดก็คือมันจะเกิดทิพจักขุญาณขึ้น ตัวรู้นะตัวรู้มันจะเกิดขึ้นเพราะสติไวแล้วสัมปชัญญะเกิดแล้วสมาธิดีแล้วคราวนี้ ตัวรู้จะทำงานทิพจักขุมันไม่ใช่คำว่าจักจักขุทิพจักขุตาเป็นทิพอย่างนี้ไม่ใช่มันจะเป็นตัวรู้ด้วยจิต รู้ด้วยจิต ทำไมถึงรู้ด้วยจิตเพราะถ้าเราฝึกกันเนี่ย เอา มองภาพหลวงปู่กำหนดภาพหลวงปู่ไว้ในในในภาพเนี่ย มันจะรู้โดยจิตอย่างนี้ไง เราฝึกจนรู้โดยจิตว่าภาพภาพนี้เอาเข้าไปอยู่ในจิตได้แล้วนะช่วงแรกอาจจะยังไม่เห็นนะแต่เดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆมันจะปรากฏขึ้นมาเองจะปรากฏชัดขึ้นพอปรากฏชัดขึ้นแล้วคราวนี้ ท่านจะควบคุมได้ย่อขยายได้อย่างนี้นะ นะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการมาตลอดนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับใครที่อยากสนทนากันอย่างนี้นะครับส่งคำถามส่งอะไรอย่างนี้จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเป็นกลุ่ม
ค่ะ
Line Square คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะท่านเข้ากลุ่มได้นะครับเข้ามาแล้วไปอ่านที่โน้ตแล้วมาสนทนากันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ